วิเคราะห์บอลทีเด็ดบอลเต็งบอลสเต็ปพบกับผมจารย์เสือสเต็ปแตกนะครับประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ และขอแสดงความยินดีสำหรับสมาชิกในกลุ่มที่ได้รับตัว วี ไอ พี กันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้หยิบยกคู่ที่น่าสนใจมาฝากกัน สาม คู่เหมือนเดิมนะครับและจะเป็นคู่ไหนอย่างไรเดี๋ยวมาติดตามกันได้เลยนะครับ ก่อนจะไปรับชมการวิเคราะห์นะครับขอคนละหนึ่งไลค์และอย่าลืมกด Subscribe ให้กับช่องเราด้วยนะครับและสำหรับใครที่อยากได้ทีเด็ดบอลเต็งบอลสเต็ปหรือใครที่ยังไม่ได้เข้าร่วมกลุ่มนะครับก็สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท เอส ที หนึ่ง หนึ่ง มีแอดนำหน้าด้วยนะครับ หรือคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับและนั่นคือตัวเน้นๆที่ผมจัดให้ในกลุ่มทุกวันนะครับ มาดูคู่แรกนะครับในศึกฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกฟีฟ่าคัพนะครับอย่างคู่มาเมโลดี้ซันดาวนะครับพบกับดอร์ทมูลนะครับแข่งขันกันในเวลา ห้าทุ่มนะครับ คู่ที่สองนะครับริเวอร์เพลทนะครับพบกับมอนเทเล่นะครับแข่งขันกันในเวลา แปดโมงนะครับ และคู่ที่สามนะครับในศึกฟุตบอลเยาวชนชิงแชมป์แห่งชาติยุโรป ยู ยี่สิบเอ็ด นะครับ อย่างคู่สเปนนะครับพบกับอังกฤษนะครับแข่งขันกันในเวลาตีสองนะครับ โอเคครับเราไปดูฟอร์มคู่แรกกันก่อนเลยดีกว่าครับห้านัดหลังสุดนะครับของมาเมโลดี้ซันดาวนะครับเก็บชัยชนะไปได้สามแพ้หนึ่งเสมอหนึ่งนัดนะครับและนัดล่าสุดเปิดบ้านรับการมาเยือนของพีระมิดนะครับจบเกมตีเสมอด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับส่วนฟอร์มการเล่นของดอร์ทมูลนะครับห้านัดหลังสุดนะครับเก็บชัยชนะไปได้สี่เสมอหนึ่งยังไม่เคยแพ้ใครเลยนะครับ และทริปที่ไปเยือนของดอร์ทมูลนะครับถล่มเลเวอร์คูเซ่นไปด้วยสกอร์สี่ประตูต่อสองนะครับ ดูจากผลของทั้งสองทีมแล้วนะครับจะเป็นฝั่งของดอร์ทมูลนะครับที่มีฟอร์มการเล่นที่เหนือกว่านะครับ มาดูราคาเปิดนะครับ แฮนดิแคปนะครับราคาต่อเปิดมา จากตอนแรกนะครับต่อมาครึ่งลูกนะครับหนึ่งลูกครึ่งนะครับ และฝั่งของทีมเยือนนะครับเปิดมา ศูนย์จุดแปดห้า นะครับตอนนี้ไหลขึ้นมา หนึ่งจุดศูนย์ห้า นะครับ แล้วฝั่งของทีมเหย้านะครับเปิดมา ศูนย์จุดเก้าหนึ่ง นะครับตอนนี้ขยับลงมา ศูนย์จุดแปดห้า นะครับ ส่วนอัตราหนึ่งคูณสองนะครับราคาพูเสมอนะครับเปิดมา ห้าจุดศูนย์ศูนย์ นะครับตอนนี้ขยับลงมา สี่จุดหกเก้า นะครับ และฝั่งของทีมเยือนนะครับเปิดมา หนึ่งจุดสามศูนย์ นะครับตอนนี้ขยับขึ้นมา หนึ่งจุดสามสอง นะครับ และฝั่งของทีมเยือนนะครับ เปิดมา สี่จุดเจ็ดจุดสี่ศูนย์ นะครับ ต่อไปมาดูราคาหน้างานนะครับ ฝั่งของดอร์ทมูลนะครับต่อมาหนึ่งลูกครึ่งนะครับ และราคาเรทนะครับเปิดมา ศูนย์จุดแปดสอง นะครับ และฝั่งของมาเมโลดี้ซันดาวนะครับราคาเรทเปิดมา ศูนย์จุดเจ็ดเก้า นะครับ ส่วนอัตราหนึ่งคูณสองนะครับราคาหน้างานนะครับ ราคาพูเสมอจากตอนแรกนะครับไหลมา สี่จุดหกเก้า นะครับตอนนี้ไหลลงมา สี่จุดเจ็ดห้า นะครับและฝั่งของทีมเยือนนะครับเปิดมา หนึ่งจุดสามสอง นะครับ ตอนนี้ไหลมา หนึ่งจุดสามสี่ นะครับ และฝั่งของทีมเหย้านะครับจากตอนแรกนะครับไหลมา เจ็ดจุดสี่ศูนย์ นะครับตอนนี้ขยับขึ้นมา เจ็ดจุดแปดศูนย์ นะครับ โดยสูตรและเทคนิคของผมแล้วนะครับดูจากราคาเรทโดยรวมนะครับของ Handicap และอัตราหนึ่งคูณสองนะครับผลจะออกไปทางฝั่งของดอร์ทมูลนะครับที่มีอัตราเรทที่แข็งกว่านะครับ โดยส่วนตัวแล้วนะครับ ราคาต่อตอนนี้นะครับเปิดมาต่อหนึ่งลูกครึ่งนะครับผมมองว่าดอร์ทมูลนะครับอาจจะยิงขาดแค่สองลูกเท่านั้นนะครับ และฝั่งของทีม มาเมโลดี้นะครับอาจจะทำประตูได้หนึ่งลูกหรืออาจจะไม่ยิงเลยก็ได้นะครับ ถ้ามองในมุมของเกมนะครับดอร์ทมูลน่าจะเป็นฝ่ายที่จะชนะในเกมนี้นะครับและสนามนี้นะครับผมขอเลือกไปทางฝั่งของ โบรุเซียดอร์ทมูลนะครับ ส่วนใครที่อยากได้ทีเด็ดบอลเต็งบอลสเต็ปนะครับหรือตัวเน้นติดดาวนะครับหรือใครที่ยังไม่เคยเข้าร่วมกลุ่มนะครับก็สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท เอส ที หนึ่งหนึ่ง นะครับหรือคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ และนั่นก็คือตัวเน้นๆที่ผมจัดให้ในกลุ่มทุกวันนะครับ ไปลุยคู่ที่สองกันต่อเลยดีกว่านะครับ อย่างคู่ริเวอร์เพลทนะครับพบกับมอนเทเล่นะครับแข่งขันกันในเวลา แปดโมงนะครับ สองนัดหลังสุดที่พบกันนะครับมอนเทเล่นะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของริเวอร์เพลทนะครับจบเกมไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับและนัดที่สองนะครับแข่งขันกันในลีกอินเตอร์เนชั่นแนลนะครับในปี สองพันยี่สิบสาม นะครับริเวอร์เพลทนะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของมอนเทเล่นะครับเก็บชัยชนะไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับและห้านัดหลังสุดนะครับที่เล่นในลีกนะครับของริเวอร์เพลทนะครับเก็บชัยชนะไปได้สามเสมอสองนะครับยังไม่เคยแพ้ใครเลยนะครับส่วนฟอร์มการเล่นในบ้านนะครับนัดล่าสุดที่เปิดบ้านรับการมาเยือนของยูนิเวอร์ซิตาริโอนะครับจบเกมด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ ส่วนฟอร์มการเล่นของมอนเทเล่นะครับห้านัดหลังสุดเก็บชัยชนะไปได้สองแพ้สองเสมอหนึ่งนัดนะครับและทริปที่ไปเยือนของมอนเทเล่แพ้โตลูก้านะครับไปด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งนะครับดูจากผลของทั้งสองทีมแล้วนะครับจะเป็นฟอร์มของ ริเวอร์เพลทนะครับที่ดูดีกว่านะครับ ต่อไปไปดูราคาเปิดนะครับแฮนดิแคปนะครับราคาต่อเปิดมาจากตอนแรกนะครับต่อมาครึ่งลูกนะครับตอนนี้เหลือต่อปอนะครับและฝั่งของทีมเยือนนะครับเปิดมา ศูนย์จุดเก้าสอง นะครับตอนนี้ขยับขึ้นมา หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด นะครับ และฝั่งของทีมเหย้านะครับเปิดมา ศูนย์จุดแปดสี่ นะครับตอนนี้ขยับลงมา ศูนย์จุดแปดสาม นะครับส่วนอัตราหนึ่งคูณสองนะครับราคาพูเสมอเปิดมา สามจุ จุดเก้า สามจุดสามเก้า นะครับไหลลงมา สามจุดศูนย์สาม นะครับและฝั่งของทีมเยือนนะครับเปิดมา สามจุดแปดหนึ่ง นะครับตอนนี้ขยับลงมา สามจุดสองหนึ่ง นะครับและฝั่งของทีมเหย้านะครับเปิดมา หนึ่งจุดแปดสี่ นะครับขยับขึ้นมา สองจุดหนึ่งเจ็ด นะครับต่อไปมาดูราคาหน้างานนะครับตอนนี้ River Plate นะครับต่อมาราคาต่อปอนะครับราคา rate นะครับเปิดมา ศูนย์จุดแปดหนึ่ง นะครับฝั่งของมอนเทเล่นะครับราคา rate เปิดมาลบ ศูนย์จุดเก้าห้า นะครับส่วนอัตราหนึ่งคูณสองนะครับราคาหน้างานราคาผู้เสมอนะครับจากตอนแรกนะครับเปิดมา สามจุดศูนย์สาม นะครับตอนนี้ขยับขึ้นมา สามจุดสองห้า นะครับและฝั่งของทีมเยือนนะครับจากตอนแรกไหลมา สามจุดสองหนึ่ง นะครับตอนนี้ขยับขึ้นมา สามจุดสองห้า เหมือนกันนะครับและฝั่งของทีมเหย้านะครับจากตอนแรกไหลมา สองจุดหนึ่งเจ็ด นะครับตอนนี้ขยับลงมา สองจุดหนึ่งหก นะครับ โดยสูตรและเทคนิคของผมแล้วนะครับดูจากเรทราคาโดยรวมของแฮนดิแคปและอัตราหนึ่งคูณสองนะครับผลจะออกไปทางฝั่งของ River Plate นะครับที่ราคาจะดูแข็งกว่านะครับโดยส่วนตัวแล้วนะครับจากตอนแรกราคาเรทนะครับเปิดมา ศูนย์จุดแปดสี่ นะครับขยับมาที่ ศูนย์จุดแปดสาม นะครับผมมองว่า River Plate นะครับอาจจะยิงหนึ่งลูกนะครับหรือจะจบสกอร์ด้วยหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับคาดว่าคู่นี้นะครับจบ เก้าสิบ นาทีทำสกอร์ได้ไม่เกินสามลูกแน่นอนครับและคู่นี้นะครับผมขอเลือกไปทางฝั่งของ River Plate นะครับที่จะชนะในเกมนี้นะครับส่วนใครที่อยากได้ที่เด็ดบอลเต็งบอลสเต็ปและตัวเน้นติดดาวนะครับหรือใครที่ยังไม่เคยเข้าร่วมกลุ่มกับเรานะครับก็สามารถแอดไลน์มาได้ที่ แอท เอส ที หนึ่งหนึ่ง นะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะครับหรือคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับและนั่นคือตัวเน้นๆที่ผมจัดให้ในกลุ่มทุกวันนะครับต่อไปคู่สุดท้ายนะครับ ในศึกฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรป ยู ยี่สิบเอ็ด นะครับอย่างคู่สเปนนะครับพบกับอังกฤษนะครับแข่งขันกันในเวลาตีสองนะครับ ห้านัดหลังสุดของสเปนนะครับเก็บชัยชนะไปได้สองเสมอหนึ่งแพ้สองนัดนะครับส่วนฟอร์มการเล่นในบ้านนะครับนัดล่าสุดนะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของยูเครนนะครับได้แพ้ยูเครนไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับส่วนฟอร์มการเล่นของอังกฤษนะครับห้านัดหลังสุดเก็บชัยชนะไปได้สองเสมอหนึ่งแพ้สองนัดนะครับและทริปที่ไปเยือนของอังกฤษนะครับได้ถล่มฝรั่งเศสไปด้วยสกอร์ห้าประตูต่อสามเลยทีเดียวนะครับ ดูจากฟอร์มของทั้งสองทีมแล้วนะครับจะเป็นฟอร์มของอังกฤษนะครับที่เหนือกว่านะครับส่วนของราคาเปิดนะครับแฮนดิแคปราคาต่อเปิดมาราคาต่อปอนะครับฝั่งของทีมเยือนนะครับเปิดมา ศูนย์จุดเก้าศูนย์ นะครับตอนนี้ขยับลงมา ศูนย์จุดแปดสอง นะครับและฝั่งของทีมเหย้านะครับเปิดมา ศูนย์จุดเก้าสอง เหมือนกันนะครับตอนนี้ขยับขึ้นมา หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ นะครับส่วนอัตราหนึ่งคูณสองนะครับราคาพูเสมอนะครับเปิดมา สามจุดศูนย์ห้า นะครับตอนนี้ขยับลงมา สามจุดศูนย์สี่ นะครับและฝั่งของทีมเยือนนะครับเปิดมา ศูนย์ จุดเก้าสี่ นะครับขยับลงมา สองจุดแปดสี่ นะครับและฝั่งของทีมเหย้านะครับเปิดมา สองจุดหนึ่งหนึ่ง ตอนนี้ขยับขึ้นมา สองจุดหนึ่งเจ็ด นะครับส่วนราคาหน้างานนะครับตอนนี้สเปนนะครับตอนนี้ราคาต่อปอนะครับส่วนราคาเรทนะครับฝั่งสเปนเปิดมา ศูนย์จุดเก้าหนึ่ง นะครับฝั่งของอังกฤษเปิดมา ศูนย์จุดแปดเก้า นะครับส่วนอัตรา หนึ่งคูณสอง นะครับราคาพูเสมอนะครับจากตอนแรกเปิดมา สามจุดศูนย์สี่ นะครับตอนนี้ขยับขึ้นมา สามจุดหนึ่งห้า นะครับ และฝั่งของทีมเยือนนะครับเปิดมาจากตอนแรกนะครับ สองจุดแปดสี่ นะครับตอนนี้ขยับขึ้นมา สองจุดแปดแปด นะครับและฝั่งของทีมเหย้านะครับจากตอนแรกไหลมา สองจุดหนึ่งเจ็ด นะครับตอนนี้ขยับขึ้นมา สองจุดหนึ่งเก้า นะครับ โดยสูตรและเทคนิคของผมแล้วนะครับที่ดูจากเรทราคาโดยรวมของแฮนดิแคปและอัตราหนึ่งคูณสองนะครับผลจะออกไปทางฝั่งของอังกฤษนะครับที่ราคาเรทจะดูแข็งกว่านะครับโดยส่วนตัวแล้วนะครับราคาของฝั่งทีมเยือนนะครับเปิดมา ศูนย์จุดเก้าศูนย์ นะครับขยับมา ศูนย์จุดแปดสอง นะครับซึ่งขยับลงมาไม่เท่าไหร่นะครับผมมองว่าคู่นี้นะครับอังกฤษน่าลุ้นนะครับและสนามนี้ผมขอเลือกไปทางฝั่งของอังกฤษนะครับที่จะชนะในเกมนี้ส่วนใครที่อยากได้ทีเด็ดบอลเต็งบอลสเต็ปและตัวเน้นติดดาวนะครับหรือใครที่ยังไม่เคยเข้าร่วมกลุ่มนะครับก็สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท เอส ที หนึ่งหนึ่ง มีแอดนำหน้าด้วยนะครับหรือคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับและนั่นคือตัวเน้นๆที่ผมจัดให้ในกลุ่มทุกวันนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ